นี่ทำยังไงคะอาจารย์
อันนี้นะคะ
ค่ะ
หนูก็กะว่าจากปลายเนี่ยมาประมาณสัก7 เซน
7 เซน
ไม่บรรทัดหน่อยค่ะ
แล้วหนูก็
7 เซนมันแค่นี้เองนะคะแม่แต่ที่แม่จับอยู่น่าจะ7 นิ้ว
โอ๊ย7 นิ้ว7 นิ้วขอโทษขอโทษ
7 นิ้ว
เนี่ยรู้ดีกว่าแม่เรานะ
เก่งมาก
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เก่งมากนะคะแล้วหนูก็วางอันนี้ไว้
ข้าวเหนียวเหรอคะ
แล้วหนูก็เนี่ยจับอันนี้ให้มันตรงก่อนนะคะให้มันตรงก่อนแล้วทีนี้หนูก็เริ่มทำเอาอันนี้บิดมา
เอาอันยาว
หนูจะถนัดซ้ายหรือขวาแล้ว
ขวาค่ะ
แล้วหนูก็บิดมานะหนูบิดมาแล้วหนูก็กดให้แน่น
กดให้แน่น
แล้ว
แม่ค่ะนี่ใบอะไรคะเนี่ย
ใบตะวางนะคะแล้วหนูพันไปเรื่อยๆพันไปเรื่อยๆพยายามให้มันมิดข้าว
พยายามให้มิดข้าว
พยายามให้มิดข้าว
นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะพี่ดาว
ตอนนี้เรากำลังทำอันนี้เรียกว่าอะไรแม่คะข้าวต้มลูกโยน
ลูกโยน
ข้าวต้มลูกโยนซึ่งตอนนี้มีแขกรับเชิญที่ให้เกียรติกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านนิวัฒน์พาตะนันท์
วันนี้มาเป็นกรรมการตัดสินฝีมือการพันลูกโยน
ท่านจะมาชวนเราไปเที่ยวงาน
ครับ
ท่านรองผู้ว่าค่ะเรากำลังจะมีงานอะไรถึงได้มีการห่อข้าวต้มลูกโยนแบบนี้คะท่าน
ครับ
อันนี้ต้องใช้ประมาณ
งานแต่งไทยชมปราสาท
ท่านบอกว่ากำลังจะมีงานแต่งไทยชมปราสาทร่วมตักบาตรเทโวงานจะมีขึ้นในช่วงวันออกพรรษา
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะวันที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ท่านคะ
ตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคมถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2563 ครับคือเนื่องจากว่าการตักบาตรเทโวเนี่ยนะคนค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นขนาดที่ว่าบางทีเราไม่สามารถที่จะไปใส่บาตร
เข้าไม่ถึง
นะครับเข้าไม่ถึงนะครับเลยจำเป็นต้องใช้ข้าวต้มลูกโยน
เขาถึงมีเป็น
จึงต้องมี
ก็คือข้าวต้มมัดใช่ไหมคะท่าน
คล้ายๆข้าวต้มมัด
คล้ายๆคล้ายๆข้าวต้มมัด
คือโบราณเขาก็ใช้หางแล้วก็โยนไปอย่างนี้
ใช่ครับ
เพื่อให้ไกลเพราะว่าไม่
ระยะให้ดีบางทีอาจจะโยนเลยหรืออะไร
ขอลองชิม
คุณย่ากินหมาก
หมากตั้งแต่งานตั้งแต่
แล้วในงานนอกจากกิจกรรมการตักบาตรแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยมีอะไรบ้างคะท่าน
ครับกิจกรรมอื่นๆนะครับเราก็จะมีตอนคืนวันที่2นะครับค่ำคืนวันที่2เราก็จะมีงานขันโตกนะครับแล้วก็ชมปราสาทนะการแสดงแสงสีเสียงนะครับโดยการแสดงแสงสีเสียงเนี่ยนะจะมีประชาชนนะครับในพื้นที่ของอำเภอนครหลวงนะครับจำนวนประมาณ200 คน
เป็นนักแสดง
ร่วมกับช้างม้านะฮะมาร่วมในการแสดง
แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะท่าน
แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับประวัตินะฮะความเป็นมาของปราสาทนครหลวงแล้วก็ความเป็นมาของประเพณีตักบาตรเทโว
ที่บอกว่าแต่งไทยชมปราสาทคืออำเภอนครหลวง
ใช่ครับ
มีปราสาทโบราณ
ที่บอกปราสาทโบราณแล้วก็มีบันไดใช่ไหมคะที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ในการตักบาตรครั้งนี้ด้วยไหมคะ
ครับใช่ครับคือปราสาทนครหลวงเนี่ยนะฮะเป็นปราสาทที่สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับโดยมีการผสมผสานศิลปะ นะครับของกรุงศรีอยุธยาแล้วก็
นี่ไง
เก่าเลยสวยจัง
ศิลปะของขอม นะครับเข้าด้วยกันอย่างน่าทึ่งนะฮะ
ผสมผสานกัน ต้องไปชมส่วนตรงนั้นมีเด็กๆ
ครับ
อ่ะเชิญ
ไปยุ่งนั้นเชิญ
ทีนี้ของในงานเรามีงานบุญแล้วตักบาตรแล้วเราก็ซื้อของกลับ
เลยค่ะท่านขา มีอะไรนะโอ้ช้อปปิ้ง
เพราะว่า
อะไรบ้างคะเนี่ย
จังหวัดนี้ของดีเยอะ
มีอะไรบ้างคะท่าน
น้ำพริกอร่อยค่ะ
ครับ ครับนะก็เราจะมีร้านค้านะฮะ
ภายในงาน
มาภายในงานนะครับเป็นร้านค้า
อุ้ยอันนี้
เป็นของโอท็อปนะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
แล้วก็ของดีของเด่นนะฮะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมทั้งอาหารหวานอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
คาวนะครับจำนวนประมาณ100 กว่าร้าน
ร้อยกว่าร้านเลยนะคะท่าน
อันนี้มีทั้งขนมหวานคาวมีน้ำพริกอยุธยาเขาขึ้นชื่อ
ครับ ครับ
แล้วไม่เคยทราบว่าที่นครหลวงทำแคบหมู
ครับมีครับ
ลูกแคบหมูขาวๆน้ำพริกจิ้ม
แคบหมูแล้วก็มีน้ำพริกนะฮะหลากหลาย นะครับหลายอย่าง
เราคิดว่าทางเหนือทำแคบหมูแต่ที่อำเภอนครหลวงก็ทำแคบ
เขาทำแคบหมู
อุ้ยนี่ขนมอะไร
ใช่ครับ
ด้วย
อ่ะ
น้ำพริก
ขนมกง
ขนมกงฮะเป็นขนมโบราณฮะ
ขนมกงอันนี้ เป็นมงคล
ขนมพื้นบ้านนะครับ
ขนมมงคลพื้นบ้าน
ขนมมงคล
ครับ
เขาจะเอาไว้เหมือนเป็น
ขนมกง
มีน้ำพริกตาแดงน้ำพริกเผาอันนี้เหมาะกับบูมากเลย
ความเชื่อ อะไรคะ
น้ำพริกอะไรจ๊ะ
น้ำพริกนรกค่ะ
เออใช่ใช่ใช
ใช่ เห่มาะมากๆ
นอกจากน้ำพริกถัดมาอันนี้เป็นอะไรคะท่านขา
อันนี้ก็จะมีขนมกายศาสตร์นะฮะ
ขนม นี่นะคะ
แล้วก็มีข้าวแตนนะครับ
โอ้
ข้าวแต่นนี่คือ
นะฮะ
นี่ข้าวแต่งนี่
ชอบมาก
ครับ
กายศาสตร์ชอบมาก
ชอบจะเป็นห่อขนาดนี้พอดี
ครับ
แกะเลยแกะเลยแม่แกะเลย
ทาน
ใช่
นะคะเรา
สิ
ครับ
เคยเห็นแต่แบบว่าห่อใหญ่ๆแบบนี้
มาตรงมุมนู้นบ้างเชิญค่ะท่านขา
ตรงนี้ ค่ะ
เดี๋ยวก็แกะยังไม่ออกเลยนะ
ค่ะ เราก็
นี่ก็คืออะไรคะสาค
อันนั้นทานได้เลยนะคะ
ู
ครับ
ค่ะ
มี ขนมสาคูนะครับ
เนี่ย คือเราหิวในงานเราก็เนี่ย
แล้วก็มีทอดมัน